ยินดีต้อนรับเข้าช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละเมนยอบายบูซานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ผู้ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
แม่ไม่สบายเหรอ
<laughs> มาแต่นา
เห็นใส่เสื้อกันหนาวก็เลยคิดว่าแม่ไม่สบาย
ไม่มาแต่นา แดดมันร้อนไง
แดดมันร้อน
<coughs>
แอดรายงานข่าวคุณว่าครับผมนะรำรำเป็นกำลังใจให้ประเทศชาตินะครับ
ผ่านไปนะคะงวกงวกนะคะกับ
นี่ก็นำทีมแก๊งจำปาเด็กของย่าอาชินะคะ <coughs> นิ้งเอามาให้ค่อยอันหนึ่ง นิ้ง <laughs> อันหนึ่งเอะมังกร <coughs> เหรอไม่มีมือเหรอ
เต็มแล้วนี่มือนี้ก็จับมะแก้วมังกรมือหนึ่งก็เอากล้วยนะคะ
จะกินแก้วมังกร อันนี้ก็ ปู่ปาริจิตก็สวยสวย อันนี้ก็มาจากดำนานะคะ <laughs> โอ้จะไปเก็บยางนะคะ เก็บยาง
ค่ะโยกโยกผ่านไปแล้วนะคะจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะโยกโยกนะคะ
นะก็จบไปแล้วแต่ว่า
ไม่ว่าใจเตางอยจะมาไม่มาเหรอ อนุวัฒน์ เตางอยไม่มาเหรอ
ยาคำใสป้าคำใส
จ้ามาจากนาก็อย่างนี้แหละคุมอย่างนี้นะคะ
แก้วมังกร
เอ้าค่อยก็จะกินของไหว้ <laughs> เจ้าไม่กินบ่
ฮะ
ไม่กินบ่นั้นไปเอาเลย
ค่ำๆนะคะ ของจะมีประมาณนี้นะคะยายคำใสก็ยืนอยู่กลางถนน
นะครับชัดแล้วนะครับตอนนี้
กลางถนนเป็น
ถนนเลย เป็นเจ้าของเป็นเจ้าถนนไปเลยนะ
เป็นเจ้าถนนซะ <laughs>
พรุ่งนี้เราจะได้ชม
ดู
นางรำพาหมอลำพามา
รถอันนี้ก็วิ่งมาจากบ้านกกตูมนะคะ ไปดำนาขนกล้าค่ะ เดี๋ยวฝ่ามือบอกอีกก่อนว่าอ้อแล้วก็เฮาไม่เป็น
อ้าวเออเออเดี๋ยวนี้
มันแกลกไป
มา
เฮาไม่เป็นเอาจุงตรงนี้นะ
เออเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวนะฮะ
ทำไมเมื่อละบ่ะ
แล้วเฮาไปที่ เดี๋ยวถ่ายให้มันจบแปดนาทีก่อน
เออไป
ไปเดินไป
อืม
ได้แปดนาทีก่อนถ่ายก็ดูดีเนี่ย
อืมนะ <coughs> ถ้าค่อยไม่เจอเจ้าเราก็ทั้งชาติเราค่อย <laughs>
โอ้ยค่อยนึกว่าเพิ่นเขาทำให้เห็นเขาไปนั่งเฝ้า
เขาไม่เคยบอกเด้อ
อืม
มาทำแค่นี้มาทำแค่นี้แหละ
อืม
อัดเสร็จแล้วก็แล้ว
อืม พอเลยเด้บ้านนี้ พอเลยเด้บ้านนี้
<laughs>
<laughs> หนูนาหนูนาพอเลยเด้พอเลยเด้นั่นน่ะ
คลิปนี้ก็
พอเลยเด้พอเลยเด้
จบลงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอ
<laughs>